เป็นไงบ้างพี่
The airdrop is coming.
อยู่ข้างหลังอีกตัวนะไข่เจียวระวัง โดนมาแล้ว
เฮ้ยพี่
Changing mag. Cover.
โอ้
พี่หลังมีคนยิงพี่อะ
โหเก็บได้เว้ย หมูกรอบ หมูกรอบวิ่งนำหน้าไปไงไปอยู่ข้างหน้านั่นแหละ
โดนป้อมหนูยิงพี่
ใช่ไม่ใช่ มาแล้วข้างหน้า
Release the smoke perspective.
หลบหลบ
พี่ยิงเองได้เปล่าพี่ยิงเองน่าจะได้อยู่พี่เอ้า
พี่บีมา
โอ้โห
Changing mag.
Trap deployed.
Enemy eliminated. Changing mag. Cover me.
โอ้ยผมเหลือหนึ่งตัว
Battle.
อืม
Watch out. K9 unit incoming. Release the smoke perspective. Get out of
มาหน่อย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 
The airdrop is coming.
Watch out. K9 unit incoming. Airdrop has been delivered.
มันของ
โอ้ยสู้ไม่ได้เว้ย
ส่วนเขากินบาทแล้วบ่
Release the smoke perspective. Get out of this smoke.
อืมอืม
ไข่เจียวมาข้างหลังไข่เจียวมาข้างหลังโอ้โหไอ้ชิบหาย
<laughs> ด่ากูเต็มหูเลย
เนี่ยยิงไม่ถูกอ่ะดูเหอะ
อืมอื ม
Find the hacker nearby, quickly. System hack.
โอ้
ดีเว้ย
โอ้โห ตามกูขนาดนี้
ตีหนึ่ง
Watch out. K9 unit incoming.
Changing mag.
นี่อยู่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 กับผมอยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
เบอร์สองเลย
นี่ไงนี่ไง
ไอ้เหี้ยเอ้ยปืน
โอ้โหอะไรวะ
อยู่ข้างหน้า
ข้างหลัง
ไอ้เหี้ยเอ้ย มันขึ้นข้างบนไม่ได้เว้ย
ใช่
Enemy shield turret
ขึ้นไม่ได้หรอกตรงเนี้ย
ตายซะไอ้เหี้ย
ตั้งป้อมป้อมปืน
ตายซะโง่นักแม่ง
โอ้ยโอ้ย แม่งเอ้ย ช้าไปนิดเดียว ผมไปยืน โมจะไปยืนกดไอ้นี่บอม สามตัว
ผมไม่รู้กล่องไหน
ไข่เจียวยังวิ่งไม่ถึงกล้องผมขาดอีกนิดเดียว
ช่างมัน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 
ขาดอีกนิดนึง
ตรงไหนพี่สิครับ
มันเล่นควัน ฮะ
ปรเมศข้างหลังนะกล้องข้างหลังเฮลิคอปเตอร์
ข้างหลัง
เดี๋ยว
ข้างหลังข้างหลังขวามือ ขวามือนะเออ
Get out of this smoke.
นี่จะวิ่งไปไหน
พี่เบอร์สองรับผมหน่อย พี่อยู่กับผมสองตัว
เออ เนี่ยโผล่ไปเจอเขาพอดีเลย
โอ้โห
เออ